สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมนะฮะกับ vagunniachannel ในเกม Dino Crisis 2 กันต่อใน part ที่ 3 กันนะครับ โอเค เดี๋ยวกันนะ ผมซื้อของไปยังเมื่อ part ที่แล้ว จำไม่ได้ละรู้สึกน่าจะซื้อไปแล้วนะซื้อไปแล้วตอนนี้เหลืออยู่ 20,000 เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งขอเช็คก่อน โอเค เติมกระสุนให้พร้อม ซื้อมาแล้ว ไอเนี่ยมีไม่ค่อยซื้อหรอก power battery อะไร อ๋อ ปืนสตันการเพิ่ม power โอ้ไม่ค่อยใช้หรอก ไม่ค่อยจำเป็นฮะ มา โอเค อยู่ที่นี่เราต้องใช้ปืนนี้จะดีที่สุด ปืนทำมาหากินครับ เพราะที่นี่จะมีคอยากับนก อะไรนะไทราโนรอนป่ะผมเพิ่มไม่ได้ โอเค ผมก็กังวลอยู่อีกฉากหนึ่งสำหรับเกม Dino Crisis 2 นั่นคือฉาก เดี๋ยวมันจะมีอีกช่วงสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวดิจีน่าเนี่ยจะลงไปใต้น้ำนะผมไม่รู้ว่าตัว Emulator มันจะมีปัญหาอะไรไหมก็ภาวนาอย่าให้มีปัญหาเลย นะนี่อย่าให้มีปัญหา อะไรหันมาทำไม ไอ้คอยาว แน่มีหลบมีหลบ ได้เงินเยอะแน่นอนครับ no damage ด้วยแล้วพวกนี้มันให้เงินเยอะ มา โอเค อะไรอ่ะมาขู่กัน อ้าวโหหลบหลบหลบมีหลบ อะครั้งนี้จะหลบอีกไหม อุ๊ส โอ้ย จะหลบหาพระแสงเหรออ้าวโดนเองอะสมหน้าเห็นไหม หายเลย ของข้าหายหมดแสดงว่ามีตัวหนึ่งอยู่ดิ มันมี missile หนึ่งมันผ่านไปทางนู้นนะฮะแต่ช่างเถอะ ไม่ต้องมาหรอกเสียเวลาไปละ ตรงนี้น่าจะเป็นนกนะ นี่ไงนกบ้าทำกูไว้ ทำอะไรไว้นี่ จำได้ไหมเมื่อ part แรกมั้ง ไม่ได้แอมหรอก โอเคอะไรแล้ว โอ้โหมันฉลาดมันเข้ามุมแคบ เอส ชิบหายโดน โอเค แต่อ๋อแบบ ฉันทำหายที่อยู่ใกล้ป่า เอ้ยเดี๋ยวยิงก่อนมันจะ เคาน์เตอร์เหรอเคาน์เตอร์เหรอ เนี่ยต้องใช้กุญแจฮะแต่ นี่ ไปแล้ว โอ้ย เวนเอ้ยโอ้ย หลังแทบเดาะ ตรงนี้มันไม่มีการ์ดฮะเราต้องกลับไปที่นั่นก่อน ที่ป่าที่เรามาตอนแรกอ่ะ ไหลแล้วนี่ เดี๋ยวต้องซื้อกระสุนมาเพิ่ม40 นัดมันไม่สะใจ โผล่มาทำไมเรา เอ๊ะมีซิกแซก อะไรโผล่มาอีกแล้วโผล่มาอีกแล้ว อะไรอีกแล้วเหรอ นั่นแหละ ไม่ต้องโผล่มาแล้วเกรงใจ กระสุนจะหมดแล้วด้วย ยังจะมาอีก ยังอีกเหลือนัดเดียวโว้ย เอาดิ นัดสุดท้าย ไปละ โอเคต้องกลับครับกลับ ฮึบ ขับเรือไป นี่ ขับไป jungle ครับ วืนคราวนี้มันจะไม่มีให้ยิงละ เดี๋ยวนะ เลือดน่าจะเหลือเยอะอยู่นะ เดี๋ยวค่อยนะแล้วกันแต่กระสุนอะไม่พอละ ฮึบ ตืด เพิ่มอีกเท่าไหร่ดี เพิ่มอีกสัก20แล้วกันนั่นแหละ โอเคกำลังสวย ยาไม่ต้อง ปืนซื้อปืนพกไปดีกว่าแค่นี้แหละ เพิ่มอีกสักนี่ พอแล้ว อันนี้ที่จริงใช้ปืนคู่ก็พอนะแต่เดี๋ยวมันจะเจอไอ้ไดโนเสาร์ตัวพวกนั้นอ่ะเดี๋ยวใช้ปืนเนี่ยจัดการเลย เอาปีนขึ้นไป สวัสดีพวกคิดถึงฉันไหม คิดถึงก็มาอยู่ไหน ยิ้มหน่อยยิ้มสวยๆอย่าเฮือ เฮือชักกระตุกชักกระตุก <laughs> เรียบร้อยฮะมันจะไม่โผล่มาละ แต่ตรงนี้จะไม่มีมันนะ ฮึบ ชูบ รู้สึกต้องคุยกับ น้ำตก นี่ตามใบไม้ไปฮะ ตุ๋มตุ๋ม ถอยหลังตุ๋มตุ๋มตุ๋ม นี่ไงเจอแล้ว นี่ฮะคีย์การ์ด ฟึบเรียบร้อยแล้วก็กลับไปที่เดิมฮะ ดิจิน่าขึ้นบันไดไวมาก ตึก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  แต่ก็น่าแปลกนะตอนที่จออยู่ฝั่งตรงนั้นคอยาวมันไม่จู่ตอนอยู่บนฉากเรืออย่างเงี้ย <laughs> แต่ ไอ คาร์บอยนั่นมันอยู่ไหนอะเนี่ย โอเคไปนี่ครับ เรือได้เดินทางมาถึงแล้วไวยังกับโกหก เอาละเตรียมลุย จะเอ๋คอยาวหนึ่งดอก นี่ เออฮือ อะไร เออ อะโผล่มาทำไม โผล่ช้าอย่างงี้ฉันก็ไปแล้วไม่รอ จ้าเอ๋ อะนึกว่าจะหมอบขี้เกียจยิงให้เปลือง เอาเด้มีย้อนสอนมีย้อนสอน เอ้ยเดี๋ยวคอมโบอย่าเพิ่งโหลด โอ้โห ยิงกระจาย โอ้โห ขายมันเพาะพันธุ์พวกคอยาวเนี่ยโผล่มาเยอะเหลือเกิน โอ้โหได้ 17,000 ยิงก่อนเลยนี่แน่ นี่ยิงก่อนเลยหมั่นไส้พวกนกมากกว่า สู้เหรอฮะไอ้นกบ้า เอาดิไม่ไปอ่ะไม่ไปอ่ะไม่ไปอ่ะ เดี๋ยว มันเปลี่ยนฉากเราอยู่มุมไม่น่าไปหน่อย เอาเด้ ได้เงินมาพรึบเลยครับ โอ้โหโอ้มุมไม่ดี no no เดี๋ยว เฮ้ย ล่วง ปีบ ไปแล้วไม่อยู่แล้ว ยังมีอีกไหมตรงนี้ ตรงนี้รู้สึกน่าจะมีอีกนะ นี่ไง โอเคบล็อกตรงนี้ต้องใช้คีย์ในการเปิด แต่เรายังไม่มีคีย์ โผล่มาทำไม เดี๋ยวโผล่มาอีก อ้าว ยิงผิดด้าน โผล่มาอีกแล้ว โผล่มาอีกแล้ว ชึบปีนขึ้นไป ตรงนี้มัน ต้องมี ID card ID card เดี๋ยวนะ เราต้องออกไปตรงนี้ก่อน ยิงก่อนเลย ตังมีเยอะตังมีเยอะ นกมันเยอะ โอเค เฮ้ย ได้มาแล้ว นี่อะไรอะไร อะไรเราไอ้นกบ้า อะไรครับนี่ ล่วง เอาล่ะเติมกระสุนก่อน โอ้อย่ากระตุกอย่ากระตุกอย่ากระตุก ต้องไปตรงที่เรือก่อนฮะ อย่าโผล่มานั่นไง โอ้โหมีหลบได้ เก่งไปไหนเก่งไปไหน อะไรเราโผล่มาอีกแล้ว เดี๋ยวนะต้องใช้ ID เปิดปะ อ้าวไม่ใช ช่อ่ะ Improving small repair to ต้องใช้กุญแจในการเปิดกุญแจอะไรวะ เดี๋ยวนะ ผมก็จำไม่ค่อยได้ตรงเนี้ยนี่มัน inner ศูนย์นี่หว่า เอ๊ะ กุญแจอะไรวะ หรือว่า ID นี้มันใช้กับนั่นเลยคือผมจำไม่ค่อยได้แล้วด้วย ลืมละตายละ ยังจะโผล่มาอีก อย่าขยันออกมาจังเลย ไม่ต้องโผล่นะฉันเข้าไปแล้ว โอ้แต่ได้เงินเยอะมาก น่าจะได้เลยป่ะเดี๋ยวดูก่อนตรงนี้มีอะไรไหม อ๋อนี่ไง ชิปหายแล้วลืมมาเก็บ โอ้ วนไปวนมานะเรา ฮึบ วิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว เอ้ย เอาละใช้กุญแจนี้เปิด Key for box นี่ไงเพราะมันต้องใส่รหัสจริงด้วย นี่0153แล้วมันปิดให้เราด้วย ดีนะ อะไรเล่าโผล่มาทำไม ยัง 0153ผมไม่รู้นะว่า password มันจะเปลี่ยนตลอดเปล่าผมก็จำไม่ได้แล้วว่าครั้งก่อน password เป็นอะไรโหนานแล้ว ถ้า แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ยากครับก็เก็บกุญแจมาแล้วก็ดูว่า password เป็นอะไร0153เดี๋ยวนะ0153ตีด โอเคลงไปใต้น้ำครับ แต่ว่าเดี๋ยวกินยาไว้หน่อยดีกว่า ไซส์ M ไซส์ L มันไม่มีไซส์เล็กหรอวะ ไซส์เล็กไปไหนหมดเนี่ย เอา M ก็ได้นะ ตรงไหนวะตรงไหนวะ โอ้ตรงนี้โคตรเกลียดเลยเดี๋ยว ต้องเป็นถือปืนอย่างนี้ฮะเพราะมันต้องนี่ แล้วมันต้องให้เร็วด้วย
Reactivating main power. Please check computer until power is supplied to all devices. Warning.
โคตรเกลียดเลยครับเพราะ ว่า
When power is overloaded, this reactivation process
บางอย่างไอเนี้ยถ้ามันพังอะมันต้องเริ่มใหม่เลยฮะ
will be suspended. Switch.
เนี่ยเดี๋ยวพออันไหนสีแดงเราต้องเนี่ย หลังๆมันจะเริ่มเร็วแล้วเริ่มเยอะ แรกๆจะง่ายอยู่ อืส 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 อืม อืม เออ อืม อืม โอ้โห เฮ้ย ได้ละโอเคเรียบร้อย ตอนสมัยเด็กๆนะกว่าผมจะผ่านได้ใช้เวลา สักพักใหญ่เลยแหละ
Main power reactivation restored.
โอเค restore แล้ว ขอภาวนาว่าอย่าให้มันมีปัญหาเลยกับ ฉากใต้น้ำเนี่ย เดี๋ยวนะ ฮึบ ฟืบ ชุดดำน้ำ เอาล่ะมาภาวนากันดีกว่า มาดูกันว่าผมจะเห็นตัวละครไหม
Warning. Object blocking elevator shaft. Emergency. Shutdown.
โอ้ไม่ เป็นบั๊กอย่างที่คิดไว้จริงๆด้วยครับ โอ้โอ โอ้โห ยิ่งมองไม่เห็นเลยครับลำบากแล้ว ลำบากแล้ว เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าแก้ได้ป่ะนะ แป๊บหนึ่งเด้อ